กันลูกโป่งนะคะอย่างแรกชูลูกโปอลืมบอกไปค่ะสิ่งที่ต้องมีด้วยก็คือเยนื้องสูกนะคะไปเริ่มสุกไปเลยค่ะต่อมาถาจะมานับลูกโป่ค่ะเรามานับกัน ก่อนโม่สิเดเลราจะมาจิบเจลูกค่ะเดี๋ยวเราจะมาจาดเรียงกันเลยนี่คือสถานที่ถ่ายรูปของเราในวันนี้นะคะพร้อมแล้วแจกถุงโป่งค่ะนานๆก็จะมีโป่งเรียบร้อยเนี่ยเราจะเข้าไปได้เลยเมื่อนั่งแล้วนะคะให้เรียกเพื่อนๆพี่ๆเด็กน้องมาถ่ายหรือไม่นะคะก็ถ่ายไปเลยค่ะค่ะเท่านี้นะคะเราก็จะได้ กับลูกโป่งสวยๆหรือว่าถ้าท่านใดมีสวนหลังบ้านนะคะก็สามารถเอาลูกโป่งไว้ในสวนหลังบ้านแล้วก็นําไปถ่ายรูปได้ค่ะมันจะน่ารักมากๆเลยสําหรับวันนี้ก็มีแค่เท่านี้นะคะสวัสดีะ Say it's your birthday. It's my birthday, too. Yeah, we say it's you say it's your birthday. We're gonna have it's a my good birthday time too, yeah. I'm glad it's you say it's your birthday, birthday. birthday. Happy birthday, we're too, yeah. gonna have a good time. I'm glad it's your Right flow and you to a party, party. I would like you I to dance party Take a chance, party I would like you to like you to dance. Take a chu ch chance. I would like you to dance. say it's your birthday